ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้สูงวัยอยู่ในบ้าน วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสูงวัยอย่าให้หกล้ม วันนี้คุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครมาชวนคุยเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะทุกวันนี้จะบอกว่าแทบทุกครัวเรือนมีผู้สูงอายุมีผู้สูงวัยอยู่ในบ้าน หัวข้อนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะคะคุณหมอ
ครับ ก็ตั้งใจจะพยายามมาแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราในฐานะที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่นะครับ
ค่ะ
ทั้งดูแลคนที่บ้านด้วย แล้วก็เป็นคุณหมอด้านนี้ด้วย
ค่ะ
คือจะเห็นเลยครับ เดี๋ยวมาด้วยข้อมือหัก
อ๋อ
สะโพกหัก
ค่ะ
กระดูกหลังยุบ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เริ่มจะ คนเคยแข็งแรงก็จะเร
ติดิ่เตียงอ๋อกลัวเหรอคะคุณหมอ
มกลัว นะครับ จริงๆมันมีนะครับ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่หลังจากล้มแล้วต่อไปจะเป็นการกลัวหกล้ม ความกลัวนี่คือจะทำให้ไม่อยากเดิน
ค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้เริ่มติดเตียง ดีที่สุดป้องกันให้ก่อนหกล้มดีกว่า
ค่ะ
แต่ถึงแม้จะเผลอล้มไปแล้วก็พยายามให้ผลกระทบน้อยที่สุด
คุณหมอวันนี้ตั้งแต่ก่อนล้มระหว่างล้มแล้วก็หลังจากล้มแล้วคุณหมอมาแชร์ไอเดียเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ
ครับ
เรื่องของการป้องกันด้านนี้คุณหมออยากแชร์อะไรบ้างวันนี้
ครับ ถ้าป้องกันนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า ผู้สูงอายุมักจะล้มที่ไหนก่อน แล้วเราจะได้ป้องกันได้ถูกที่ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะล้มในห้องน้ำ นะครับ ล้มบริเวณหน้าบ้านที่มีต่างระดับ หรือบันได
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ที่เป็นที่ลื่นกับที่ต่างระดับนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่มีที่ลื่น ห้องน้ำควรจะเป็นแยกไหม แยกว่าเป็นส่วนเปียกกับส่วนแห้งถูกไหมครับ ปัจจุบันผมเชื่อว่าน้อยที่จะแยก ถ้าเราจะไม่สามารถแยกส่วนเปียกส่วนแห้งได้ด้วยข้อจำกัดพื้นที่เนาะ
ค่ะ
ห้องน้ำเราเล็กอ่ะ เราจะทำยังไง ก็ควรจะต้องมีหนึ่งมีตัวเขาเรียกว่าพรมหรือเป็นผ้า กันลื่นนะครับ
ซื้อมา
ผ้ายางนะ ผ้ายางที่กันลื่นวางไว้
ค่ะ
สองคือถ้าเป็นไปได้ราวจับเล็กน้อย
ติดสักหน่อย
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพง
ค่ะ
นะครับ ก็ยึดราวจับนิดนึงให้ผู้สูงอายุสามารถเกาะได้ เวลาจะลุกบางทีลุกไม่ไหว ไอ้ตัวราวจับเนี้ยเล็กๆก็สามารถจะเอาไว้ช่วยตอนพยุงตัวลุกขึ้นได้
ค่ะ
ส่วนบริเวณของห้องนอน ส่วนใหญ่จะล้มก็ตอนเช้ามืดหรือตอนกลางคืนที่มาเข้าห้องน้ำ เพราะผู้สูงอายุส่วนใหญ่เป็นไงครับ
เข้าห้องน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะช่วงกลางคืนหรือว่าก่อนจะเช้าเนี่ยเห็นบอกว่าเสียงที่พูดถึงส่วนใหญ่คือลุกขึ้นฉี่บ่อยมาก
ถูกต้อง ถูกต้องครับอย่างน้อย
ค่ะ
2-3 ครั้งไป จริงๆไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ
แต่ด้วยกระเพาะปัสสาวะของผู้สูงอายุมันเริ่มเล็กลง สมัยก่อนรับได้ 400 ซีซี นะ 400 ซีซี
ค่ะ
ตอนนี้รับได้ 100 200 ก็เต็มแล้ว
ค่ะ
ก็รู้สึกปวดแล้วก็ต้องฉี่นะครับต้องลุกขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าลุกขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
เวลาลุกเสร็จผู้สูงอายุหลายคนก็กินยาก่อนนอนด้วยกินยานอนหลับด้วย
ใช่ใช่ค่ะคลายเครียด
บางทีลุกขึ้นมาก็เป็นไงเบลอๆ
อืม
ยังสลึมสลือลุกก็เซละ เพราะฉะนั้นการลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆอีกอันหนึ่งนะครับในผู้สูงอายุ
ค่ะ
อาจจะต้องมีไฟหรืออาจจะต้องมีราวจับเป็นระยะนะครับแต่ดีที่สุดผมก็ต้องบอกผู้สูงอายุทางที่รับชมอยู่นะครับว่าไม่ต้องไปกลัวและไม่ต้องกังวลกับการสกปรกนะครับ
อืม อืม
บางทีเราใส่แพมเพิร์สนอนก็ได้ไม่ต้องกลัวเลอะอะไรนะเอาความปลอดภัยเป็นที่ตั้งครับหรือบางคนก็มี
ค่ะ
ดีมากเลยนะ <laughs> ลูกหลานไปซื้อ
ค่ะ
ชักโครกแบบเคลื่อนที่
อา
นะครับนั่งถ่ายข้างเตียง
มีขายทั่วไปอืม ค่ะ
เช้าก็ค่อยเอาไปทิ้ง
ค่ะ
อย่างนี้ก็ปลอดภัยครับมันไม่ต้องเดินเยอะ
อืม
นะบางอย่างเราจำเป็นต้องยอมปรับตัวเองเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะห้องนอนผ่านไปแล้วห้องน้ำผ่านไปแล้วพื้นที่ไหนอีกบ้างคะคุณหมอ
ใช่ครับ ครับ หน้าบ้านหรือ
หน้าบ้าน
บันไดอย่างที่ต่างจังหวัดมีบันไดใช่ไหม
อา อาใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุต่างจังหวัดจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงเนาะเพราะว่าต้องเดินทำนาทำสวนทำนู่นทำนี่
<chuckles> ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยใช้อุปกรณ์ช่วยเดินอยู่แล้วล่ะถูกไหมครับ
อา
ก็จะเกาะเดินเกาะนู่นเกาะนี่ไปอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเรายังคิดว่าเราแข็งแรงขาเรายังดีก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
แต่ขอให้มีราวจับตรงบริเวณที่จะก้าวขึ้น
อืม
นะ
อย่างน้อยได้เซฟ
ก้าวขึ้นบันไดบ้านก้าวขึ้นถุนใต้ถุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ควรจะต้องมี
ค่ะ
ราวจับที่มั่นคง
ค่ะ
อีกอันนึงก็อย่าลืมว่าบางคนถ้าเริ่มไม่แข็งแรงขาเริ่มอ่อนอาจ
ค่ะ
จะมาด้วยโรคของทางสมอง
อืม
พาร์กินสันอัมพฤกษ์เก่าหรืออาจจะเป็นหมอนรองกระดูกพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ขาไม่ค่อยแข็งแรง
อ
นะครับเพราะฉะนั้นื
ม
ก็จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเดิน
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนผมเชื่อว่าโดยเฉพาะผู้ชายแล้วกันนะ ผู้สูงอายุผู้ชายจะคิดว่าตัวเองยังแข็งแรง
ยังเตะปี๊บได้อยู่
จะไม่ยอมใช้เลย
<chuckles> ค่ะคุณหมอ
ไม้เท้าก็ไม่ใช้
อื
ยิ่งมี walker เป็นคอกเดินยิ่งไม่ใช้ใหญ่เลย
ม คือเขาจะมองถูกมองกลัวถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่แข็งแรงหรืออาจจะถูกมองอีกแบบหนึ่งอันนี้คืออาจจะเป็นความคิดในมุมนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับแต่ผมก็อยากเชิญชวนนะครับว่า เรามาเปลี่ยนมุมมองกันดีไหม
อืม
ถ้าเราล้มแล้วเราเป็นต้องไปกระดูกหักแล้วไปติดเตียงเนี่ยมันไม่แย่กว่าเหรอครับ
อา ค่ะ
นะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยที่บ้านผมตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะใช้อุปกรณ์เดินกันหมดละสมัยก่อนเขาก็ไม่ใช้นะครับ
อืม ค่ะ
ตอนหลังผมก็พยายามบอกไปว่าโอเคถ้าล้มมันไม่คุ้มนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใช้ก็ไม่เห็นมีปัญหานะครับแล้วไปข้างนอกก็นั่งรถเข็นก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็
ค่ะ
วิธี test ง่ายๆคุณมี่อยากรู้ไหมว่าคนไหนแข็งแรงไม่แข็งแรงก็ลองลุกนั่งลุกนั่ง
ลุกนั่งลุกนั่งคุณหมอทำยากไหมคะเดี๋ยวคุณหมอสาธิตให้หน่อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยจะได้
นะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ แต่ควรจะเป็นเก้าอี้
เป็นการเทส
ไม่มีล้อนะ เก้าอี้
ต้องเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีล้อนะคะคุณผู้ชม
ถ้าสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้5ครั้ง
ต่อเนื่องเลย
ภายใน12วินาที ถือว่า ยังแข็งแรงขาแข็งแรง
ขาแข็งแรงค่ะ
นะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเงี้ย ขึ้นลงอาจจะมีเสียงดังนะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย ถ้าเราขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย5ครั้งนะ
ต่อเนื่องกัน
ต่อเนื่องกันแล้วจับเวลา
ภายใน 12วินาที
นะครับ ถ้าได้12วิ ถือว่ายังแจ๋วกล้ามเนื้อขาดีกล้ามเนื้อไม่ฝ่อลีบ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าช้ากว่านั้น หรือลุกไม่ขึ้น
อืม
หรือลุกแล้วเซ อันนั้นบ่งบอกเลยครับว่าเริ่มมีปัญหามวลกล้ามเนื้อมันเริ่มน้อยลงแล้ว การความแข็งแรงจะไม่เท่าเดิมแล้วเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องปรึกษาแพทย์นะว่าจำเป็นต้องใช้ไม้เท้าหรือยังครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอช่วงท้ายนี้ตอนที่คุณหมอพูดในช่วงแรกก็คือว่าเวลาหกล้มแล้วมีเรื่องของส่วนนั้นส่วนนี้หักแล้วเรื่องของการดูแลหรือการจะทำให้เป็นการฟื้นฟูทิ้งท้ายนี้อยากให้คุณหมอแนะนำเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับหลังจากที่เราเผลอไปแล้วแล้วกันนะล้มไปแล้วก็ตามเนี่ยถ้าคุณหมอเขาดูแล้วจำเป็นต้องใส่เฝือกหรือผ่าตัดก็คงต้องดำเนินการตามนั้นนะอย่าไปหนีนะครับ เพราะว่าหนีเมื่อไหร่มันก็จะกระดูกก็ติดผิดรูปหรือก็จะมีผลแทรกซ้อนมาได้
<chuckles>
หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วหรือใส่เฝือกเสร็จแล้วคุณหมอจะแนะนำเองครับว่าจะเริ่มลงน้ำหนักได้แค่ไหนจะต้องอุปกรณ์ช่วยก่อนนะอย่าเพิ่งลงน้ำหนักเต็มที่หรือสามารถลงได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เน้นฟื้นฟูกล้ามเนื้อเมื่อกระดูกมีปัญหาเรามีหน้าที่สร้างกล้ามเนื้อรอบๆกระดูกนั้นเพื่อให้มันมาทำงานแทน และไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวถ้าสมมุติเริ่มกลับมาแข็งแรงแล้วสามารถเดินได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ยอมเดินอีกแล้ว เพราะกลัวล้มไม่ได้นะครับคนเราจำเป็นต้องเดินต้องออกกำลังกายแต่มีอุปกรณ์ช่วยหรือมีคนอยู่ข้างๆคอยช่วยดูแลครับ
ค่ะ อืม ค่ะวันนี้คุณหมอได้มาแชร์ตั้งแต่เรื่องของการป้องกันเรื่องของการหกล้มในผู้สูงอายุแต่จริงๆเรื่องนี้ก็สามารถเอาไปแชร์ได้ในหลายๆมุมนะคะบางคนบอกว่าตอนนี้ฟังรายการอยู่ที่บ้านมีสองตายายยังดื้ออยู่ค่ะคุณหมอเดี๋ยวเอาไอเดียคุณหมอไปปรับใช้อันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญให้กำลังใจสำหรับใครที่เคยพลาดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะคุณหมอคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์